ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ็ดโอซ่าชนะกันอีกเช่นเดิมครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาสรุปอัปเดตครับในการอัปเดต ครั้งนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วทำไมผมถึงมาทำคลิปนะช่วงนี้ครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ผู้เล่นใหม่กำลังเข้ามาเยอะและผู้เล่นเก่าก็มีหายหน้าหายตากันไปบ้างนะครับใครที่กำลังคิดถึงเกมนี้นะครับ Swordsman สาม หรือว่ากระบี่ยุทธจักรเนี่ยนะครับสามารถกลับมาเล่นด้วยกันได้นั่นเองครับซึ่งบอกว่าอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจเยอะมากๆเลยครับใครที่สนใจมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับการอัปเดตครั้งนี้มีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างครับณตอนนี้เนี่ยนะครับตัวเกมเนี่ยเดินทางมาจนถึงตัวนะครับเซิร์ฟเวอร์ที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับก็มีถึงประมาณ สิบแปด เซิร์ฟเวอร์แล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์สามนะทุกคนได้ดูกันจริงๆแล้วเนี่ยตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับก็คือเต็มหรือว่าคนที่เล่นเยอะกันอย่างมากเลยนั่นเองครับใครที่อยากมาเล่นกับผมก็มาเล่นที่เซิร์ฟสามกันได้นั่นเองนะเพราะผมเองเนี่ยเล่นชิวๆปล่อย bot ชิวๆนั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนครับการอัปเดตครั้งนี้เข้ามาเนี่ยมีตัวละครตัวใหม่ที่เข้ามาด้วยเช่นกันครับถึงสองตัวละครเลยซึ่งตัวละครที่พูดไปเนี่ยนะครับมันมีอยู่ตามนี้เลยครับ อ่ะปึ๊บมาแล้วโดยน้ำเนี่ยนะครับอาชีพใหม่ที่เข้ามาเลยก็จะเป็นอาชีพที่ชื่อว่างอใบนั่นเองนะครับถ้าผมอ่านผิดไงขออภัยด้วยนะ นี่ครับตัวละครตัวใหม่ที่เข้ามาเลยความยากในการเล่นก็ถือว่าไม่ยากเลยนั่นเองครับแล้วก็มีความว่องไวที่น้อยนะครับเอาตัวรอดได้ค่อนข้างดีเลยควบคุมโอเคแล้วก็ damage คือดีเลยเรียกได้ว่าคนไหนที่เข้ามาเล่นนะครับในอาชีพนี้เนี่ยจะเป็นอาชีพที่น่ารักสวยขนาดนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นอาชีพที่เหมือนกับดีดพิณหนาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ผมยังไม่รู้นะความสามารถเป็นอะไรยังไงนะครับต้องพูดว่าตัวละครที่โจมตีระยะไกลเนี่ยเล่นง่ายทุกตัวสำหรับเกมนี้นั่นเองครับเนาะตามนั้นเลยนะครับนี่คือตัวละครผู้หญิงนะส่วนตัวละครผู้ชายก็แบบนี้เลยนะครับก็อยู่ที่ว่าคุณชอบตัวละคร เพศไหนนั่นเองครับก็สามารถเลือกเล่นได้เลยนะครับต่อมาฮะ อาชีพไม้นะครับก็จะเป็นอาชีพของเบญจพิษนั่นเองครับ นี่เลยครับเบญจพิษนะครับ ความสามารถหลักๆนะครับที่โดดเด่นเลยก็จะเป็นเรื่องของ damage และการควบคุมครับส่วนความยากว่องไวและเอาตัวรอดเนี่ยผมว่าไม่แย่นะถ้าเทียบกับตัวละครที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าตัวใหม่ดูน่าเล่นนะแล้วตัวเนี้ยมันคล้ายๆกับที่ผมเล่นตัวนี้เลยอ่ะก็คือกระบี่ลี้ลับนะครับมันทำให้ผมเนี่ยอยากไปเล่นตัวละครไม้นะครับเบญจพิษอย่างมากเลยนั่นเองครับแล้วใช้ขลุ่ยเป็นการโจมตีด้วยซึ่งตัวละครตัวใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเป็นตัวละครโจมตีระยะไกลด้วยนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย top เซิร์ฟที่เล่นกันณตอนนี้เนี่ยมักจะไปเป็นสายธนูซะส่วนใหญ่แล้วพอเป็นไม้เบญจพิษที่เข้ามาเนี่ยดูดีๆนะความสามารถตัวนี้จะเด่นไปที่ตัว damage ถูกไหมครับแต่ว่าพอเป็นเบญจพิษแล้วเนี่ยมันมีความสามารถที่เพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมโอเค damage อาจจะสู้ตัวดามตัวธนูไม่ได้แต่ว่าด้านอื่นเนี่ยมันครบครันครอบคลุมนั่นเองครับหมายความว่าถ้าคุณจะเล่นผมบอกเลยว่าเบญจพิษเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากๆครับแต่ถามว่าเก่งด้านไหนอันนี้ผมยังไม่ทราบนะน่าสนใจมากๆสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับส่วนตัวผู้ชายก็เป็นแบบนี้เลยครับ โดยทั้งสองอาชีพนะครับที่พูดไปเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนอาชีพได้เช่นกันนะครับแต่ว่าก่อนจะเปลี่ยนอาชีพเนี่ยเราก็ต้องเตรียมทองเอาไว้ด้วยเช่นกันเนาะเพราะว่าทองเนี่ยจริงๆแล้วมันหาไม่ได้ยากขนาดนั้นนั่นเองครับก็ที่ไปเปลี่ยนอาชีพเนี่ยเราจะพาไปดูก่อนแล้วกันนะครับว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างนะก่อนแรกก็จะมาที่เมนูนะครับแล้วก็มาที่ skill นั่นเองครับแล้วมาอยู่ในหน้าของฝึกเสริมนั่นเองครับคุณสามารถมาทำตรงนี้ได้เลยซึ่งพอคุณมาตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ครับว่าเฮ้ยคุณจะเปลี่ยนเป็นอาชีพอะไรนะซึ่งการตั้งเป็นสายรองเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าผมเนี่ย อยากจะเล่นเบญจพิษนั่นเองครับนี่เลยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเออลองมาเล่นดูไม่น่าไม่น่าเสียหายนะผมว่าเพราะว่าเอออย่างน้อยๆแล้วมันเป็นกิจกรรมที่ทำให้เรานั้นได้เล่นได้ด้วยอะครับแล้วก็ไอของทองพวกนี้มันหาได้ไม่ได้ยากนั่นเองครับนี่เลยนะผมจะซื้อเลยซึ่งมันจะต้องใช้เจ้าตัวยาจิ๋วจวน เฉียนคุณจำนวนหนึ่งเม็ดนั่นเองครับซึ่งตอนนี้มันลดราคาอยู่นั่นเองเนาะก็คือคุณเก็บมาไว้ค่อนข้างนานแล้วเนี่ยมันอยู่ข้างล่างเนาะในร้านค้าทองนะตรงนี้เลยครับนี่เลยเห็นไหมเห็นอันนี้ไหมเออเนี่ยคือคุณเห็น เจ็ดหมื่น กว่าๆเนี่ยผมเก็บดองเก็บดองเก็บดองเดียวนะลงอะไรได้เปิดกล่องอะไรได้ผมเก็บอย่างเดียวเลยคือผมไม่ได้ใช้เลยนะครับคือเรียกได้ว่าอย่างที่บอกอ่ะคุณสามารถดองเพื่อเอาไว้ในวันที่คุณต้องการจะใช้ได้เลยนะครับนี่เลยนะนี่เลยอ่ะกดไปปุ๊บนี่เลยครับคุณซื้อเลยอย่างที่บอกอันนี้มันลดราคาอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นตอนแรกเนี่ยมันจะเบียร์ดีครับมาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งอันนี้สามารถซื้อได้หนึ่งชิ้นต่อเดือนนะครับซึ่งก็ผมอาจจะซื้อไปเลยสองอันก็ได้นะไม่แน่นะเพราะว่ามันรวมๆประมาณ ห้าพัน หกพัน เองเพราะว่าผมก็เก็บไว้เยอะอยู่แล้วนะครับซึ่งอ่ะผมซื้อนี้ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวลองซื้ออันนี้ก่อนเผื่อลดราคาอีกอันนึงเผื่อซื้อไม่ได้อ่ะซื้อปุ๊บนะครับอันนี้เก็บเอาไว้เพราะมันใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเราซื้อเอาไว้ก่อนเผื่อจะย้ายอาชีพไปเป็นอาชีพอื่นนะครับมันลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะตามนั้นนะครับซึ่งทองเนี่ยหาได้จากไหนอ่ะก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนอาชีพกันทองนะครับคือจริงๆแล้วผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าวิธีการหาทองหาพวกเงินเนี่ยมันหาจากไหนนั่นเองครับซึ่งง่ายๆเลยครับมันอยู่ที่ตัวกิจกรรมนั่นเองครับคุณสามารถลงพวกนี้เก็บนะครับรายวันรายวันรายวันเก็บไปครับคุณจะได้ทองพวกนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเลยต่อวันและรวมถึงกิจกรรมข้างๆที่คุณได้เล่นตรงนี้ไปเนี่ยบอกได้เลยครับว่ามันมีกิจกรรมบางกิจกรรมก็แจกทองด้วยเช่นกันเรามาเปลี่ยนอาชีพกันเลยดีกว่าครับฝึกเสริมเราไปที่นี่เลยครับและผมจะเลือกเป็นตัวไม้เบญจพิษนั่นเองครับ โบ๊ะ เรียบร้อยแค่นี้เองนะฮะผมก็มีเป็นกระบี่ลี้ลับแล้วก็เป็นเบญจพิษแล้วนั่นเองครับผมจะตั้งเป็นสำนักหลักเลยก็คือผมจะเปลี่ยนอาชีพนี้เรียบร้อยเลยนั่นเองครับแบบนี้เห็นไหมผมใช้เป็นตัวน้องได้แล้วแบบง่ายๆไวๆแค่นี้เลยนะฮะเออนะฮะเรามาดู skill น้องกันหน่อยนี้เป็นยังไงบ้างซึ่งมันสามารถ up ได้เลยอ่ะเออแบบมันมันเหมือนกับมันใช้ point ต่างๆนานาที่ up ตัวน้องไปก่อนนะเนี่ยตัวกระบี่มันก็เอามา up กับตัวนี้ได้เลยนะครับซึ่งจากที่ดูแล้วเนี่ยน้องจะเป็นการอัญเชิญกบนะครับมาตบนะครับศัตรูในระยะนั่นเองครับแล้วก็อันนี้อัญเชิญแมงมุมสายฟ้านะครับเออมีการ stun ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ล้างสถานะควบคุมได้ด้วยนะฮะรวมถึงอันนี้นะครับก็โอ้โห stun ได้อีกโอ้โหโคตรโกงเลยนะครับแล้วเดี๋ยวพวกนี้เราเรียนรู้ได้ซึ่งเดี๋ยวผมเข้าไปเรียนรู้ต่างหากละกันนะครับก็เรียกได้ว่าน่าสนใจบอกได้เลยว่าน่าสนใจถ้าเราจะย้ายอาชีพมาเล่นนั่นเองครับและต่อมานะครับในตัวระบบใหม่ที่เข้ามาในนี้ด้วยเนี่ยนะครับมันจะเอ่อเป็นสัตว์เลี้ยงครับนี่เลยแต่มันต้องมีสัตว์เลี้ยงก่อนซึ่งผมก็ต้องไปซื้อด้วยเช่นกันนะครับซึ่งอันนี้เป็นระบบใหม่ที่เพิ่งเข้ามาครับผมยังไม่มีสัตว์เลี้ยงเนาะก็ถ้าซื้อเนี่ยนะครับผมก็คงซื้อเป็นไซบีเรียนเพราะทำไมฮะ คือผมมีโจลีนอยู่แล้วไงเออผมมีโจลีนผมเลี้ยงน้องเป็นโจลีนอยู่แล้วนะครับก็คือน้องเป็นไซบีเรียนแต่ว่าน้องจะเป็นสีน้ำตาลแต่เจ้าเนี่ยมันเป็นสีดำแต่ไม่เป็นไรผมจะซื้อเลยแล้วกันนะครับนี่เลยสามารถตั้งเพศได้ซึ่งโจลีนของผมเนี่ยจะเป็นตัวเมียอยู่แล้วนะครับผมจะตั้งชื่อเป็นโจลีนเลยนะครับนี่เออโจลีนเป็นไงน้องหมาผมนะฮะตามนั้นเลยก็สามารถเติมได้นะซึ่งที่ผมก็เติมมาเพื่อที่จะเล่นกันยาวๆนั่นเองครับนี่เลยพลังต่อสู้ก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเราสามารถที่จะแบบว่าปรับแต่งนะครับพรีวิวความงามเปลี่ยนทรงเป็นสีเฮ้ยขนปุย แองกี้ น่ารักจัด ดูดิ เออ อย่างน่ารักนะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมมีแล้วผมเอ่อติดตามไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็แต่งตัวน้อง โอ้โห แต่งตัวใช้อีกแล้วไม่อยากใช้อ่ะ คือส่วนใหญ่ผมเติมมาเนี่ยผมจะเอาไปซื้อของในร้านค้าเท่านั้น ซึ่งเอาจริงตรงนี้มันก็สำหรับผมคือน่ารักอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครที่อยากจะนะครับแต่งตัวน้องหมาเพิ่มเติมขึ้นมาก็สามารถแต่งตัวเพิ่มได้นะครับ ซึ่งการเติมร้านค้านี่ไม่แพงเลยนะครับ คุณสามารถไปเติมได้ที่เติมเงินตรงนี้เลยนะครับ ใครอยากเติมเงินแล้วเติมถูกแน่นอนนะครับ นี่เลยเข้ามาแล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับ ไอ ดี Password ที่คุณตั้งค่าของ ไอ ดี ของคุณเอาไว้ พอเข้าเสร็จปุ๊บมันก็จะให้เลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เลือก ไอ ดี ของคุณนั่นเองครับ แล้วคุณก็เข้ามาเติมแพ็คที่คุณต้องการได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คทองแพ็คหยกนะครับ อันนี้สามารถเติมได้เลยเช่นกันนะครับ อย่างที่บอกไปเลยว่ามันถูกกว่าที่เราเติมเองและโบนัสหรือว่าเครดิตที่เขาเพิ่มให้เนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็แนะนำว่าให้มาเติมจากทางเว็บนะครับ แน่นอนครับไม่มีการโกงอย่างแน่นอน นั่นคือเว็บไซต์หลักของตัวเกม คุณสามารถชำระเป็นพร้อมเพย์นะครับได้ด้วยเช่นกันนะเนาะสำหรับตัวเว็บไซต์นั่นเองครับอ๋อ ดูโจลีนของเราดิ น่ารักจัดๆเป็นไง โอ้โหเขาน่ารักเลยแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อสู้ด้วยกันนะอ่ะแน่นอนครับพอเราได้สัตว์เลี้ยงมาแล้วนะครับหรือว่าระบบใหม่ที่มันเข้ามาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับนี่ใช้กรงเล็บวัดโลกเป็นไงโคตรตึงนะครับอีกหนึ่งระบบเนี่ยที่ต้องพูดกันก็คือระบบของคู่รักนั่นเองครับนะซึ่งระบบคู่รักเนี่ยก็น่าจะมาที่นี่นะครับเป็นเรื่องของระบบของการแต่งงานนั่นเองเอาง่ายๆครับซึ่งตรงนี้มันจะมีเงื่อนไขบอกอยู่แล้วนะครับก็คือทั้งสองฝ่ายต้องมีเลเวลสามสิบห้าครับแล้วก็ต้องเป็นเพศตรงข้ามนะหญิงกับหญิงไม่ได้ชายกับชายไม่ได้นะต้องเป็นชายกับหญิงเท่านั้นนะครับตามนั้นเลยเนาะเนี่ยตามนี้เลยค่าสนิททั้งสองฝ่ายต้องมีห้าพันสองก็คือคุณต้องแบบมีความสนิทด้วยกันก่อนนะครับแล้วก็ต้องออนไลน์อยู่ในระยะไม่เกินสิบเมตรอะไรเงี้ยซึ่งคุณต้องทำตามเอาง่ายครับมันคือพยายามแสดงความเป็นคู่รักให้คุณนั่นเองครับถ้าคุณอยากแต่งงานได้ก็ตามนั้นเลยครับซึ่งมันก็จะมีพวกฉายาพิเศษนะครับโปรไฟล์คู่รักสัตว์เลี้ยงร่วมนะครับแล้วก็จะเป็นโฉมเฉพาะนั่นเองครับบอกได้เลยว่ามันน่าสนใจมากๆนะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวพวกกุหลาบเนี่ยนะครับมันสามารถซื้อได้ซึ่งคุณเนี่ยเข้าไปที่นี่แล้วแล้วก็ไปซื้อกุหลาบได้ในร้านค้าได้เลยนั่นเองครับแบบนี้เลยอีกหนึ่งจุดที่ต้องพูดและยังไงก็ต้องพูดให้ได้นะครับก็คือคู่ไร้เทียมทานนั่นเองครับมันคือกิจกรรมที่ทำให้เรานั้นได้เล่นและก็ได้รับของอย่างมากครับแล้วก็ในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้เนี่ยเร็วๆนี้หรือว่าถ้าผมอัดคลิปลงไปแล้วเนี่ยนะครับก็คงเปิดแล้วด้วยเช่นกันนะครับในนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าจะเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากครับจะจุติศาสตรานะครับแล้วก็จะเป็นแฟชั่นใหม่นั่นเองก็บอกได้เลยครับเกมนี้เป็นเกมจีนที่แฟชั่นสวยมากๆนะครับก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับอย่างเช่นนี้ครับการดำเนินการเนี่ยพวกแพ็คพิเศษก็สามารถซื้อได้อย่างที่บอกเนาะซึ่งอันนี้มันก็จะใช้พวกหยกเขียวในการที่เราเติมมาเนี่ยนะครับไปซื้อได้เช่นกันเนาะก็จะมีการจำกัดแพ็คอยู่สามชิ้นซึ่งของข้างในก็ได้รับแบบนี้เลยเนี่ยป่ะทองได้รับไม่ยากในการเติมนะครับจริงๆมันหาได้ที่ผมบอกเนาะผมเคยทำแบบสายฟรีไปแล้วด้วยเช่นกันแต่ว่าตอนนี้มันแบบของมันสวยมากๆอ่ะเออมันทนไม่ได้ที่เราอยากได้มันมาเราก็ต้องไปจัดกันมานั่นเองครับอย่างที่เห็นนะตามนี้ลองไปจัดกันดูได้นั่นเองครับ นี่เลยโอเคเนาะต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของนี่เลยฮะคู่ไร้เทียมทานครับอันนี้ก็จะเอาของมาแลกซึ่งผมเนี่ยแลกครบไปแล้วเนาะซึ่งของในนี้ก็จะได้แบบมีตั๋วสุ่มหาคู่มีบริจาคกิลมีตำลึงมีอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นของที่เราได้ใช้งานตลอดทุกๆครั้งอยู่แล้วในการอัปเกรดตัวละครเรานั่นเองครับก็เป็นกิจกรรมที่จะแลกได้ประมาณวันละสามครั้งเท่านั้นนะครับเนาะก็แนะนำว่าให้เล่นแล้วก็ไปหามาซะนะครับต่อมาเลยก็จะเป็นหีบสมบัตินะครับอันนี้เหมือนเดิมก็ไปเข้าร่วมนะครับซึ่งผมเองก็จะเข้าร่วมด้วยก็จะได้รับพวกแบบเป็นเรียกว่าไงดีอ่ะเป็นพวกประดับอะครับของถาวรเนาะก็สามารถรวมได้ก็เนี่ยครับคุณต้องไปหาพวกนี้มาซึ่งผมยังไม่มีเลยนะครับก็ต้องไปหามาแล้วก็ไปแลกมาซึ่งถ้าคุณใส่ได้หรือว่าเนี่ยแหละเออมันก็จะทำให้ตัวเรามันมีค่า ซี พี ที่มากขึ้นนั่นเองครับหรือว่าค่าแฟชั่นนะเนาะในเรื่องของพาหนะใหม่นะครับนี่เลยจะเป็นตัวนกครับเฮอร์มิวจิงเซียวนะครับตัวนี้ถ้าอ่านผิดขออภัยเนาะก็เป็นนกตัวนี้เลยเท่ๆนะอย่างที่บอกครับว่าในสิ่งที่เราเติมไปเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะคือการเติมเกมมันคือการสนอง need ของตัวเราอยู่แล้วเช่นกันนะครับและในการเติมเนี่ยอย่างที่บอกไปครับมันมีพวกแพ็คต่างๆนานามากมายครับและอย่างนึงพอเติมเนี่ยมันให้เครดิตเพิ่มด้วยอย่างที่ผมบอกไปในเว็บก่อนหน้านั้นเองครับซึ่งในผมก็เติมประมาณ สองพัน สามพัน กว่าบาทนั่นเองนะครับคุณก็จะได้รับตรงนี้มาแล้วคุณก็มาซื้อเอานั่นเองแต่ว่าผมยังไม่ซื้อนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้านะฮะก็บอกเลยว่าน่าซื้อแต่ตอนนี้ยังชั่งใจไว้ก่อนเพราะว่าผมเองอย่างที่บอกครับว่าผมเป็นสายเล่นชิวๆไม่ได้แบบอะไรมากเนาะถ้าเติมก็คงเติมแบบเติมกักเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเผื่อแบบว่าในอนาคตอาจจะมีแบบลดราคามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างที่บอกอะคือเราเราช้าๆได้เราไม่ต้องรีบนั่นเองละกันนะครับก็ประมาณนี้ฮะสำหรับตัวแฟชั่นสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มเข้าใหม่อีกหนึ่งตัวนั่นเองครับแต่เจ้าตัวแมวตัวนี้ที่เป็นตัว closed beta ผมว่ามันก็น่ารักดุกดิกไงมันจึงทำให้ผมแบบไม่ค่อยอยากเปลี่ยนอ่ะเออนะครับตามนั้นเนาะแล้วก็กิจกรรมที่ใกล้จะเปิดอีกสองวันนั่นเองนะครับหรือว่าอีกสองอันนั่นเองเนาะก็ประมาณนี้ฮะอย่างที่บอกคือตัวเกมเนี่ยอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็มีกิจกรรมให้เราได้เล่นเยอะมากมายก่ายกองนั่นเองครับส่วนอาชีพใหม่ที่เข้ามาสองอาชีพเนี่ยเอาจริงมันเข้ามาสักระยะหนึ่งแล้วแหละก็ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ได้มั้งไม่ชัวร์อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูหน่อยละกันนะครับสำหรับการโจมตีอาชีพของผมนะฮะจะเป็นยังไงนะผมจะไปฝึกตนเลยไป let's go ลอง warp ไปดูเลยเออลองดูดีว่า skill ตัวผมมันจะตึงขนาดไหนนะฮะแต่ว่าผมน่าจะยังสู้ไม่ไหวเพราะทำไมฮะผมยังไม่ได้อัพ skill นั่นเองครับแต่เดี๋ยวค่อยอัพนะฮะเฮ้ยนี่ไงตรงนี้เลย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 มาสู้กันสู้กันดูฟึบเฮ้ยสีมันสวยอะนี่ครับ stun ครับเฮ้ยโอ้โจมตีหมู่ด้วยโอ้สบายแล้วเฮ้ยโอ้ผมโอเคผมโอเคแล้วอันนี้จากใจเลยคือจากการที่ผมเล่นอาชีพเดิมมาอาชีพเดิมมันตีแบบเป็นระยะประชิดใช่ป่ะแต่พอไปเนี้ยเฮ้ยมันเก็บบอลได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมอ่ะคือมันยืนอยู่นิ่งๆอ่ะแล้วดูดิเฮ้ยนี่ยังไม่ได้อัพ skill นะถ้าอัพนี่คือเดือดแล้วดูดิมันเป็นสาย summon ที่ผมอยากเล่นอยู่แล้วด้วยอ่ะเนี่ยอัญเชิญกบกับอัญเชิญแมงมุมอ่ะเอ้ย the hell เฮ้ยผมชอบอ่ะเอาจริง ผมชอบอ่ะแล้วดูดิหนอนใหม่นะฮะสกง skill เฮ้ยเจ๋ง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  เออผมชอบนะโอเคอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักของผมเลยฮะตามนั้นละกันเนาะอย่างที่บอกครับว่าอาชีพมันมีเยอะมากนะตอนนี้ใครที่จะเล่นอะไรก็ลองเล่นดูได้นะแต่ผมกลับถูกใจอาชีพนี้แล้วอ่ะเพราะว่าผมชอบสาย summon ด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งมันเป็นอาชีพที่ตีไกลด้วยซึ่งผมเองอยากเล่นแต่ต้นดูดิมันเนี่ยคุณยืนอยู่กับที่แล้วคุณแบบธนูอ่ะมันยิงไกลเป็นเป้าเดียวถูกป่ะแล้วก็มี skill เป็น เอ โอ อี ที่แบบว่าโอเคมันสามารถที่จะตีมอนที่เป็นระยะกว้างได้แต่คุณดูนี่ดิมันยืนนิ่งๆแล้วมันตีแบบกระจายไปหามอนตัวอื่นอ่ะเออผมชอบอันนี้มากนะฮะโอเคเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมแล้วกันนะครับก็นี่คือเกม Swordsman สาม นะครับ เนาะกระบี่ยุทธจักรนะครับใครที่สนใจก็ลองมาเล่นลองมาโหลดกันดูได้แล้วกันนะครับซึ่งตัวเกมนะครับสามารถโหลดที่ใต้คลิปเลยนั่นเองครับมาเล่นด้วยกันครับมาท่องยุทธจักรไปด้วยกันแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าคลิปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับใครที่สนใจอยากกลับมาเล่นนะครับอยากเติมแพ็คไหนนะครับแนะนำใต้คลิปเลยครับมีรายละเอียด description ไว้อยู่ครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมทุกคนเจอกันนะครับไปละ bye bye ไปกับน้องโจลีนด้วยของเรานะครับน่ารักเลยนะฮะป่ะสวัสดีครับทุกคนเลย